ถ้าชอบช่องเขาอย่ากดข้ามโฆษณาเขานะ เขาจะได้มีตังค์ไปซื้อมังงะ มาอ่านให้เพื่อนๆฟังต่อเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 103 ชิงโจวคิดมากไปนะ ยังไงพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน หรือบางทียายนั่นอาจจะไม่ได้คิดว่าพวกเราเป็นญาติเธอก็ได้นะคะ <sighs> ไม่นึกเลยว่าคนตระกูลเหยียนจะหมดความเชื่อใจในชิงโจวเร็วขนาดนี้ คงไม่ได้เป็นคนสำคัญอะไรเท่าไหร่สินะ ที่จริงวันนี้หนูมาเพื่อชวนไปดินเนอร์ด้วยกันนี่แหละค่ะ ถ้าทุกคนตกลงคุณพ่อก็จะไม่ดุพี่สาวแล้ว ได้ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้พวกเราจะไปบ้านหนูแน่นอนค่ะ พวกเราถือเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่คุณหญิงจะมาบ้านพวกเรา หนูจะกลับไปบอกคุณพ่อเพื่อเตรียมมื้อเย็นพรุ่งนี้เอาไว้เลยดีกว่า หนูลาแล้วนะคะ โอเค เดินระวังลงด้วยนะจ๊ะ เออ ใครก็ได้ไปส่งคุณกู้ที แม่คะ เหมือนที่ชิงโจวบอกเลย วันนี้เธอมีจุดประสงค์แอบแฝงถึงมาที่นี่ เธอดูตลกมากที่คิดว่าตัวเองทำสำเร็จ ชิงโจวนี่เป็นคนหัวแหลมจริงๆ แม่เลยต้องเล่นตามน้ำของเธอไปด้วย แม่คะยังไม่เข้าใจอีกเหรอ กู้เว่ยนะเป็นเด็กซื่อบื้อ หัวอ่อนจะตายไป แม่ของเธอต่างหากเลยคะที่เป็นคนบอกให้เธอพูดน่ะ โอ้ แม่เข้าใจแล้วล่ะ ชิงโจวอยู่กับครอบครัวนี้คงลำบากน่าดู ไม่ต้องห่วงค่ะ ชิงโจวเป็นเด็กที่ฉลาดคงไม่เป็นไรง่ายๆหรอก ใช่จ้ะ เธอฉลาดมากคฤหาสน์ตระกูลกู้ แม่คะหนูทำสำเร็จแล้ว เว่ยเว่ยเก่งที่สุดเลยลูก เป็นเพราะไอเดียของคุณแม่ได้เลยค่ะถึงทำสำเร็จ ฮะเธอเป็นผู้จานอบน้อม ที่จริงก็ภูมิใจจนออกหน้าออกตาแล้วสิ เว่ยเว่ยทำได้ดีมากเลยนะ แผนของเราสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว ต่อไปแม่จะโชว์ฝีมือเอง งานนี้เสร็จเมื่อไหร่อนาคตของเราต้องดีขึ้นแน่ ที่รักคะฉันเองค่ะ เข้ามาสิ มีเรื่องอะไร ที่รักคะครอบครัวเหยียนจะมาเยี่ยมเราพรุ่งนี้ช่วงค่ำพวกเราต้องเตรียมตัวแล้วล่ะ ฮะ จริงเหรอ ค่ะพ่อ วันนี้หนูไปเยี่ยมตระกูลเหยียนมา คุณหญิงเขารับปากว่าจะมานะคะ แต่ลูกบอกไปหาเพื่อนเมื่อเช้านี่ ทำไมแวะไปบ้านตระกูลเหยียนล่ะ ที่หนูพูดไปแบบนั้นเพราะกลัวชิงโจวไม่พอใจหากเธอได้ยินเข้านะคะ หนูไปมาหาสู่กับลั่วฉุยที่โรงเรียนเธอเลยชวนหนูไปที่บ้าน ฮ่าเยี่ยมไปเลยเว้ยเว้ยรู้เรื่องดีจริงๆ แต่ยายชิงโจวเด็กขยะนั่น จะสร้างภาพลักษณ์ดี แต่กลับทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ไม่ใช่นะคะ คุณหญิงเหยียนยังบ่นกับกู้เว่ยให้ฟังอีกว่า ท่านรำคาญมากที่ชิงโจวไปหาที่บ้านอยู่ได้ พออยู่ที่โรงเรียนก็ทำตัวติดกับคุณหนูรั่วชุย แจเลยค่ะ ทำให้เสียชื่อเสียงวงตระกูลเหยียนตระกูลกู้ อะไรนะ จริงหรือกู้เว่ย จริงค่ะพ่อ ที่โรงเรียนรั่วฉุยบอกกับหนูว่าชิงโจวเป็นคนใจแคบ แถมยังชอบหักหน้าเธอบ่อยๆด้วย ยายชิงโจวชักจะทำอะไรไม่เข้าเรื่องไปกันใหญ่ละ อุตส่าห์ส่งเสียมันไปเรียนแต่กลับมาทำให้เสียหน้า แถมยังทำให้เสียดายเงินอีก อีกเดี๋ยวคงได้สร้างปัญหาอีกแน่ อย่าโกรธไปเลยค่ะที่รัก ฉันพอจะมีวิธีอยู่ ที่จะทำให้ชิงโจวเลิกต่อแยกับห้องครอบครัวเหยียน และหันมาพัฒนาลูกอิงอิงของเราแทน แผนดีใช้ได้นี่ เล่าให้ฉันฟังที
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่104กู้ว่าได้ยินว่ารั่วฉุยบอกว่า คุณหญิงท่านเบื่อเธอมากจนอยากให้สามีเธอส่งไปเรียนเมืองนอกนะคะ ก็ดีแล้วนี่ ครอบครัวเธอเต็มใจส่งเธอไปเรียนเมืองนอก แต่ชิงโจวเป็นลูกสาวคุณไงคะ ครอบครัวเหยียนคงไม่สะดวกใจพูดประเด็นนี้ขึ้นมา พรุ่งนี้ ตอนมื้อค่ำคุณก็ลองดูสิคะ เราจะได้ขอร้องให้เธอพาอิงอิงไปด้วย จะได้ไปช่วยดูแลเธอ เท่ากับว่ายิงปืนนัดเดียว ได้นกสองตัวเลยจริงไหม จะให้ฉันพูดก็ได้นะ แต่ครอบครัวเหยียนคิดอย่างที่เธอพูดจริงเหรอ
จริงสิคะคุณ ฉันจะกุเรื่องสำคัญสำคัญแบบนี้มาได้ยังไง ยิ่งถ้าคุณเป็นคนบอกความคิดเห็นนี้ ให้กับท่านนายพลเองแล้วก็ จะยิ่งฟังดูหนักแน่นขึ้นนะคะ และเขาก็จะชื่นชมคุณที่ช่วยแก้ปัญหาให้เขาด้วย ถ้าเราใช้โอกาสนี้เพื่อจะให้อิงอิงได้ไปเรียนเมืองนอกกับมัน เราก็จะประหยัดเงินไปได้และยังจะได้ส่งลูกสาวไปเรียนฟรีๆอีกด้วยมันเยี่ยมสุดๆเลยนะคะ โอเค ฉันจะทำตามที่เธอบอกแล้วกันอ๋อแล้วก็เอาเงิน500หยวนนี่ไป จัดงานคืนพรุ่งนี้ นั่นเป็นเงินเดือนของฉันตั้ง4 เดือนเชียวนะ ต้องเป็นอาหารทะเลและอาหารตะวันตกที่ดีที่สุด อย่าให้บ้านเขามาดูถูกบ้านเราได้ ฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ พวกเขาจะดูถูกเราไม่ได้แน่นอน งั้นฉันลงไปก่อนนะคะ ถ้าแผนนี้สำเร็จจริงเลยก็อิงอิงก็จะได้ไปเรียนหนังสือสักที ส่วนนางนั่นก็จะได้ถูกส่งไปพ้นๆหน้าพ้นๆตาฉัน ที่รักคะฉันสั่งคนใช้ให้ไปซื้ออาหารทะเลสด มาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จ้างเชฟมา เพื่อจัดงานเลี้ยง ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เยี่ยม ทำได้ดีมาก พ่อคะทำไมเราถึงจัดงานเลี้ยงนะคะ หนูไม่เห็นรู้เลย รั่วฉุยไม่ได้บอกเธอหรอ วันนี้ฉันเชิญ มากินข้าวที่บ้านด้วยกันน่ะ หนูไม่เห็นจะรู้เลย หนูแค่รู้ว่าคุณหญิงเหยียนไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกด้วยค่ะ เพราะสุขภาพของเธอไม่ได้ดีนัก เธอคงเข้าใจผิดแล้วแหละ กู้เว่ย เตรียมอาหารซะเยอะเชียว ถ้าเกิดว่า นี่ เชิญบ้านหลังนั้นมาไม่ได้ เหมือนเธอซะที่ไหนกันล่ะยายทุเรศ เธอชวนพวกเขามาไม่ได้ด้วยซ้ำ ยังจะมีหน้ามาทำให้พวกเราโมโหอีกนะ ไม่ใช่นะคะ หนูขอโทษค่ะพ่อแต่หนู ฉันไม่อยากกินอะไรกับพวกเธอแล้ว ห้องรับแขกคฤหาสน์ตระกูลกู้ กู้เซียง ชิงโจไหนเธอบอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับบ้านหลังนั้น ดีมากไง ทำไมถึงไม่รู้หรอว่าเขาจะมากินบ้านเราวันนี้ พี่คะ หนูว่าเธอขี้โม้มากกว่า เธอไม่ได้สนิทอะไรกับบ้านนั้นนักหรอกค่ะ แค่เอ่ยปากชวนยังไม่ได้เลย ที่หนูไม่ช่วยเพราะเป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่บุญธรรมต่างหากล่ะคะ แล้วก็ไม่เห็นจะรู้เรื่องงานเลี้ยงอะไรนี่เลย ก็ดี ฉันจะคอยดู เมื่อพวกเขามาเธอจะรับผิดชอบยังไง คุณท่านขอรับ มีรถมาจอดอยู่ที่หน้าประตูอ้อมากันแล้วสินะ ไปเชิญพวกเขามาเร็ว พวกเรารีบไปรอต้อนรับพวกเขาเร็ว ชิงโจพวกเขาต้องมีแผนอะไรแน่ๆ ถึงได้ลุกขึ้นมาแบบนี้ เธอต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะ เธอคิดจะใส่ร้ายฉันตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ในเมื่อเธอรู้ตั้งนานแล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้ตัวเองถูกใส่ร้ายล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูมีแผนรับมือไว้อยู่แล้ว แค่รอดูสถานการณ์ไปพร้อมกับหนูแล้วกันค่ะ คำถาม ลูกสาวคนแรกญาติฝั่งแม่ชิงโจคือใคร แต่เขาเป็นพี่สาวฉันจริงๆนะ เพราะแม่เลี้ยงฉันน่ะ เป็นญาติ กับแม่ของฉันเอง ตอนพวกเธอยังเด็ก เธอเสียแม่ไปทั้งคู่เลยต้องมาอาศัยอยู่บ้านคุณปู่ ก่อนที่พ่อกับแม่ของฉันจะแต่งงานกัน เธอก็ไปยั่วยวน คุณพ่อจึงเกิดท้องขึ้นมา และให้กำเนิดลูกสาวกับลูกชายอย่างละคน A กู้เว่ย B ฉินเจิ้งเจิ้ง C กู้เสียง D กู้อิง คำตอบเฉลยบทถัดไป อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
อ๋อครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 105
เหยียนลั่วฉุย เว่ยเว่ยไม่ได้บอกหรือ ว่าครอบครัวเหยียนจะมากันทั้งบ้านอะทำไมถึงมาแค่เด็กผู้หญิงคนเดียวแบบนี้ แม่ เหมือนเธอจะมาคนเดียวจริงๆซะด้วยสิคะ ทำยังไงดีล่ะคะ ใจเย็นๆสิ ยังไง ครอบครัวเธอก็ต้องมา เพราะรับปากไว้แล้ว คนอื่นอาจจะตามมาที่หลังก็ได้ ลูกไปทักทายก่อนไป คือ คุณเหยียนสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณหญิงกู้คุณชายกู้ทำไมแต่งตัวกันหรูหรากันจังคะ มีแขกพิเศษมาเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณหนูเหยียนไม่ได้มาที่นี่เพื่อทานข้าวเย็นเหรอครับ คุณหนูเหยียนอย่าล้อเล่นกันสิคะ คุณหญิงกับคุณชายเหยียนอยู่ไหนคะทำไมยังไม่มาอีก พวกเขาอยู่ที่บ้านนะคะ ให้พวกเขามาที่นี่ทำไมกัน มื้อเย็นเลยเหรอคะ เธอพูดเรื่องอะไรกันแน่น่ะ เมื่อวานนี้ฉันไปหาเธอที่บ้าน คุณหญิงเหยียนก็รับปากแล้วนี่คะ ว่าจะมาทานมื้อเย็นที่นี่ อ๋อ เมื่อวานเธอบอกว่าชิงเจอโดนดุ เพราะไม่ได้เชิญพวกเรามาใช่หรือเปล่า เธอก็เลยอยากให้พวกเรามาที่นี่ คุณชายกู้จะได้หายโกรธสินะ ใช่ค่ะ คุณหญิงรับปากไว้แล้วว่าจะมา คุณแม่ไม่ได้รับปากอะไรไว้นี่คะ เธอบอกช่วงนี้เพิ่งหายป่วยก็เลยยังไม่อยากออกไปไหน แถม บอกคุณด้วยว่าให้มาอธิบายกับคุณชายกู้ดีๆ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฮะ ฮะ <laughs> ไม่นะ เธอโกหก ฉันได้ยินคุณหญิงพูดว่าตกลง ไม่อย่างนั้นวันนี้เธอจะมาบ้านเราทำไมกันล่ะ อะไรกัน ฉันมาที่นี่เพราะชิงโจ ลืมงานฝีมือที่ทำค้างไว้ที่บ้าน ฉันเลยเอามาคืนให้ ปล่อยได้แล้วนะคะ ฉันเจ็บ ปล่อยเธอได้แล้ว เธอเจ็บแล้วนะ รั่วชุย ฉันพาเธอออกไปข้างนอกก่อน โอเคจ้ะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่คิดว่า กู้ว่าจะลงมือกับเธอแบบนี้นะ ไม่เป็นไร ฉันไม่เจ็บมากหรอก ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้นล่ะ ข้อมือเธอแดงหมดเลยนะ ไม่เป็นไรจริงๆ แต่ว่า ครั้งนี้พ่อเธอคงโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเลยล่ะ เขาลงทุนจัดเตรียมอาหารสำหรับมื้อค่ำตั้งเยอะน่ะ ดันถูกหักหน้าแบบนี้ ไม่แปลกหรอกที่จะโกรธและผิดหวังนะ กู้เว่ยจะต้องชดเชยค่าเสียหายครั้งนี้ เองแล้วล่ะ ฮิฮิ ฉันทำหน้าที่ส่วนของฉันเสร็จแล้วนะ ต้องกลับแล้วล่ะ แม่คงเป็นห่วงนะ โอเคเดินทางปลอดภัยนะ โอเคแล้วเจอกันจ้า คุณพ่อ คุณแม่ รั่วฉุยมันโกหกนะคะ เมื่อวานคุณหญิงรับปากกับฉันแล้วจริงๆ พ่อ คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะที่รัก นางสองคนนี้ตระกูลเหยียนไม่ได้คิดจะมาตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคงเล่นละครอีกตามเคยสินะทำฉันขายขี้หน้าแถมยังผลาญเงินฉันไปอีกตั้งเยอะซะด้วย
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่106
พ่อคะ คุณหญิงเขารับปากหนูจริงๆนะมันต้องเป็นเพราะนางชิงเจาะ
เฮ้ย หุบปากซะนางสวะ พวกเขาไม่คิดจะมาด้วยซ้ำ พวกแกหลอกฉันอีกแล้วหลอกบ้านนั้น พวกแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะ
พอเถอะค่ะคุณ คุณแม่ คุณคะหยุดได้แล้วไว้ต้องไปโรงเรียนอีกนะ ถ้าเกิดคนเห็นบาดแผลเธอขึ้นมานะคะ
ยังมีหน้ามาอ้อนวอนเพื่อมันอีกเหรอ ขึ้นมานี่ขึ้นมากับฉัน
ถึงสองคนนั้นจะทำตัว เองก็เถอะแต่ กุ้ยจางก็หยาบคายชะมัด ใบหน้าเบี้ยวบูดทำให้ฉันขยะแขยงเต็มทนแล้วนะ อิงอิงช่วยพยงไว้ทีสิ เพราะแก นางชิงโซก็ใส่ร้ายพวกเรา ครอบครัวเหยียนจะมาอยู่แล้วแท้ๆ นางชิงโจ นางผู้หญิงเสร็จแล้ว แกกล้าทำพี่แม่ของฉันกับน้องของฉันต้องถูกตบตี ฉันทำอะไรเหรอคะ ฉันบอกไปแล้วนี่ว่า คุณหญิงเหยียนท่านมาไม่ได้สุขภาพไม่ดี แต่เธอยังจะรั้นให้ท่านมาอีก ความผิดฉันตรงไหนเหรอคะ แกนางคนชั้นต่ำ <coughs> คุณอิง ฉันคิดว่าเธอเก็บแรงเอาไว้ พยุงไว้ไว้กับห้องพักดีกว่านะ เธอน่าจะอาการสาหัสอยู่พอสมควรเลยล่ะ อิงอิงไม่ต้องไปเปลืองน้ำลายคุยกับยังนี่แล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไงบ้าง พยุงไว้ไว้ก่อนแล้วค่อยไปดูแม่กัน กู้ชิงเจอ เราจะได้เห็นดีกันนะ
นักสารเล่นเร็วฉัน ไม่ควรรักแกเลยไฟ
ที่รักหยุดเถอะค่ะ ได้โปรดยกโทษฉันที ที่รักหยุดเถอะค่ะ
นักสารเล่นเร็วแม่งเอ้ยกล้าหลอกฉันได้ยังไงอีชั่ว เธอหลอกฉันทั้งตระกูลเหยียนได้ลงคอได้ยังไง
ที่รักโปรดหยุดเถอะค่ะ
แกมันเลวดีนัก ฉันจะฆ่าแกให้ตายไปซะยังดีกว่าอีก เฮ้ยอีนักสารเลว นั่งสำนึกผิดตัวเองอยู่ในนี้เถอะ
คุณแม่
ตอนท้ายสุดนี่ถือว่าเป็นตอนที่ nidcha รู้สึกว่าสะใจดีมากเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะหาว่า nidcha ซาดิสหรือเปล่าแต่แบบ คือ สะใจมากค่ะ
แล้วตัวละครปริศนาคือใครกัน มาติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ มาลงแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ